วันนี้กกต.ขอบอกในเรื่อง กกต.ประกาศนโยบายการไม่รับของขวัญของกำนัลหรือประโยชน์อื่นใดจากการปฏิบัติหน้าที่ No Gift Policy จากคำถามที่ว่า กกต.มีข้อพึงปฏิบัติอย่างไรบ้างในการดำเนินการตามนโยบายการไม่รับของขวัญของกำนัลหรือประโยชน์อื่นใดจากการปฏิบัติหน้าที่ No Gift Policy ในเรื่องนี้ขอตอบว่า ตามข้อกำหนดคณะกรรมการการเลือกตั้ง ว่าด้วยมาตรฐานทางจริยธรรมของพนักงานสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง พุทธศักราช 2564 จึงกำหนดนโยบายการไม่รับของขวัญของกำนัลหรือประโยชน์อื่นใดจากการปฏิบัติหน้าที่ No Gift Policy ดังนี้ 1. เลขาธิการพนักงานและลูกจ้างของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง งดรับและงดให้ของขวัญของกำนัลทุกชนิดจากการปฏิบัติหน้าที่ 2. เลขาธิการพนักงานและลูกจ้าง ของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง ต้องไม่แสวงหาหรือกระทำการใดๆ เพื่อให้ได้มาซึ่งของขวัญของกำนัลหรือผลประโยชน์อื่นใด 3. เลขาธิการพนักงานและลูกจ้างของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้ง มีหน้าที่แจ้งให้บุคคลภายนอกทราบถึงนโยบายต่างๆอย่างทั่วถึง แล้วพบกับกกต.ขอบอกในตอนต่อไปค่ะ